อะไรวะพี่เบา
โอ้ย เงินเดือนผมนี่เงินเดือนออกตกปลายเดือนนี่ซื้อไม่ทันนี่ตังค์ไม่มีเลย
จบไปแล้วนะคะกับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะมาดามขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่อุดหนุนกันมาเมื่อวานนี้พนักงานเราแพ็คกันตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่พอยังแพ็คกันวันนี้ออเดอร์ถล่มทลายสินค้าแทบจะหมดสต็อกกันเลยค่ะรุ่นขายดีของเราทั้งรันเวย์โทเวแล้วก็รุ่นใหม่นะคะ Protector ขอบคุณลูกค้าจริงๆค่ะอัดอั้นกันมานานรอซื้อกันเมื่อวานนี้อยู่ใช่ไหมคะเป็นไงคะซื้อทันกันไหมคะทางเรานี่เติมสินค้ากันหลายรอบมากๆเลยค่ะมีใครซื้อไม่ทันบ้างเอ่ย
อะไรวะพี่เบา
โอ้ย เงินเดือนผมนี่เงินเดือนออกตกปลายเดือนนี่ซื้อไม่ทันนี่ตังค์ไม่มีเลย
มาจัดโปรบ้ายกลางเดือนโอ้
รับไม่ได้รับไม่ได้
อ่ะซื้อไม่ทันใช่ไหมคะเอาอย่างนี้ค่ะจัดให้ลูกค้าทุกท่านนะคะที่มาดามเข้าใจนะว่าเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่มันเป็นช่วงกลางเดือนเงินคงหมดกันแล้วใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยนะคะมาดามต่อให้จนถึงสิ้นเดือนสิ้นเดือนไม่พอเอาไปจนถึงวันที่ห้าเพราะเข้าใจว่าบางบริษัทเนี่ยนะคะเงินเดือนออกกันวันที่ห้าของทุกๆเดือนนะคะมาดามต่อโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ให้นะคะจนถึงวันที่ห้าเดือนธันวาคมนะคะใครที่พลาดโอกาสหรือใครที่ตังยังไม่ออกหรือว่าซื้อไม่ทันเมื่อวานตะกร้าสินค้าหมดนะคะตอนนี้กดเข้าไปได้เลยค่ะถ้าตัวไหนสินค้าหมดไม่มีให้กดในตะกร้าทักหาแอดมินนะคะเราจะได้เติมสินค้าให้ค่ะเพราะว่าสินค้าเรามีเยอะมากบางครั้งเรามอนิเตอร์ไม่ทันว่าออเดอร์ไหนที่ว่าสินค้าตัวไหนที่มันหมดแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสินค้าเรามีพร้อมส่งทุกๆวันนะคะคุณลูกค้าแล้วเรายังมีของแถมให้อีกด้วยนะคะคุณลูกค้ากดตะกร้าหรือสั่งแอดมินเนี่ยนะคะเลือกตะกร้าที่มีเสื้อมัดย้อมแถมนะคะคุณลูกค้าโปรนี้บอกเลยค่ะว่าคุ้มจริงๆซื้อครบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะรับฟรีเสื้อมัดย้อมหนึ่งตัวนะคะ
เย้
โอ้ยซื้อทันแล้วนี่หว่ายี่พี่บ่าวซื้อทันแล้วเงิน
เย้ไปซื้อแล้วเว้ย
เพราะฉะนั้นอยากได้ชุดทำงานดีๆต้องใส่ Workwear นะคะ
ใส่แล้ว work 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 เวีย Thailand ใส่แล้ว work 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 เวีย Thailand ไม่ว่าจะฝน